เรื่องย่อละครเรื่องสายรักสายเลือด EP ที่ สิบ ออกอากาศวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม มนมีนา รับบทโดยจีน่ายีนา และเนตร ซึ่งรับบทโดยเต๋าสโรชา ตัดสินใจหลบหนีจากปรเมศ รับบทโดยอ่ำอมรินทร์ แต่ทั้งคู่กลับโดนนายอู่ ซึ่งรับบทโดยแบงค์ปวริศ ลักพาตัวไป เมฆินทร์ที่รับบทโดยอาเล็กธีรเดช ร้อนใจจึงได้รีบตามไปช่วย แต่กลับต้องเผชิญเหตุที่ไม่คาดคิด ระหว่างนั้นมนมีนาได้รับรู้ความจริงเรื่องที่ถูกเมฆินทร์หลอกใช้ แม้จะรู้สึกเจ็บปวด แต่เธอก็ต้องตัดสินใจบางอย่างเพื่อให้หลุดพ้นจากเกมนี้ อีกด้าน ปรเมศเริ่มเดินเกมรุก เพื่อตามหาเนตร โดยมีเงาลึกลับของเจ้าสัวหวัง ที่รับบทโดยป๋อณัฐวุฒิเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เมื่อความลับบางอย่างเริ่มถูกขุดขึ้นมา คนในตระกูลเริ่มไม่มั่นใจว่าใครกันแน่ที่ถือไพ่เหนือกว่า ติดตามรับชมความสนุกสนานของทั้งหมดนี้ได้ในละครเรื่อง สายรักสายเลือด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus